โอ้ครับผมพี่น้องสวัสดีบรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้อง สวนเกษตรเนาะพี่น้องเนาะสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม บางครั้งคนเราก็ต้องมีฝันครับผมพี่น้อง ฝันไว้ดนดนแล้วล่ะพี่น้องครับผมอยู่สวนเกษตรเท่านี้ พอดี ลงพันปลาไว้ครับผมว่าสิเลี้ยงปลาแบบ ให้มันหมุนเวียนภายในสวนเนาะก็ตัวนึงเป็นบ่อผักปลาแล้วก็ผักกบ ว่าสิเลี้ยงกบในบ่อดินครับผม เสียให้แบบหมุนเวียนขายได้หมดปีเลยครับผม เห็ดปวกเข้าก็สามารถ เพาะเชื้อเพาะหยังได้ เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่ทดลองหนาแหลงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับผม น้ำก็เต็มสาแล้วผมดึงน้ำเต็มไปแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงค่ำเร็วเร็วครับผมพี่น้อง ลมว่านดีแล้วครับผมเพราะผมสีเอาสังกะสีมาปิดด้านนอกเลยครับผม อ่าปิดด้านนอกครับผม ปึ๊บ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 แล้วก็เอาลวด พอดีมีมีผ่าผ่าเขียวนะครับเนาะผ่าเขียวปิดด้านในครับผม พอดีเต็มทุกร่องแล้วครับผมมันมียาหวานที่ผมได้พันพันมาครับผม ยาหวานแบบดีเขาบอกว่าดีกว่า ยาหวานอ่าอิสราเอลอีกครับผม อ่าลำต้นนี้บ่ต้องซับครับผมให้งัวกินได้เลย โอ้บรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้องสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรพี่น้องเห็นบรรยากาศด้านตรงบ่ครับผม บรรยากาศอ่าบริเวณด้านตรงเลยเนาะ น้ำก็เต็มสาแล้วบ่าวน้องตึงไว้หมดแล้วครับผม มองนี้นี่ตรงนี้ปุ๊บบ่าวน้องสิ วางโทสองโทครับผมเพราะว่าลง บ่าวน้องลงปลานี่ไว้ครับผม ลงปลา ปลา โอ้พี่น้องปลา ปลาปลานิ่นปลานิ่นบ่แม่นปลานิ่นแปลงเพจนะครับผมปลานิ่น แล้วก็เป็นปลา ปลาทับทิมปลาใน ปลายี่สบครับผมกะว่าให้มันใหญ่อยู่ในบ่อพักนี่ปุ๊บ พอประมาณนะครับเนาะ นั่นครับผมบอนเทเซลอยู่เหยื่อเหยื่อหมดครับผมว่าท่านไหนเอามาให้ กะสิว่างโทบางพุ่นให้มันออกไปทั่วสวน ปุ๊บ ให้เขาแล่นกลับไปกลับมาครับผมนี่ภายในบริเวณนี้ครับผม ที่บ่าวน้องได้วางแผนไว้แล้วครับผม ก็มีปลาธรรมชาติที่ดึงไว้นะครับเนาะ ต้นไม้ต้นตะเคียนครับผม งัวควายเขายังเลี้ยง มานำให้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผมแผน เฉพาะภายในหูนี่นะครับเนาะ ปลาเสียแลนรอบภายในบริเวณสวนครับผม ต้นไม้ผมมันมาบ่ได้ปลูกด้วยพี่น้องนี่ปลูกหมดแล้วครับนี่ แต่ก่อนเป็นคอกคอกไก่เนาะ อ่านี่ครับผม บริเวณภายในสวน บรรยากาศยามแลงครับผมไปเบิ่งครับผมที่บ่าวน้องตึงไว้ครับผม ครับผมพี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมเจ้าของสวนเกษตรพ่อเพียงบนแผ่นดินพ่อพี่น้องครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะเนาะเพราะว่าถ้าผุนผมบ่าวน้องก็ใส่มาจนเต็มหมดแล้วครับผม ว่าเป็นมันสาคู หญ้าหวาน อ่า มันสาคูหญ้าหวานแล้วก็ขมิ้นครับผมเต็มเกือบทุกร่องแล้วครับผม เหลือแต่เอารถไถมาไถอีกพอดี อ่าเตรียมตัว ลงพันปลา ลงกบให้มันได้ใหญ่เร็วๆครับผมเพราะว่าให้มันแล่นรอบภายในบริเวณสวนครับผมต้นไม้ก็เริ่มงามอุดมสมบูรณ์แล้วครับผม ครับผมยุคเศรษฐกิจจังซี่นะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่อน้ำร่องหมกร่องมะพร้าวครับผม อ่าเฮาเลี้ยงปลาพอได้กินเองไว้ขายแล้วก็ ลงหอยครับผม ตัวนี้ดึงปลาธรรมชาติเขาครับผม ดึงปลาธรรมชาติจากห้วยเพราะว่าบ่าวน้อง อ่าขุดพ่อท่อเก่าแล้วครับผมที่บ่าวน้องขุดไว้สิบ่เอาน้ำจากทางอื่นเข้ามาครับผม เอาแต่น้ำห้วยเข้ามา แล้วก็ใส่ง่าให้ให้ปลาให้ปลาในห้วยเนาะพี่น้องเนาะให้ปลาในห้วยมันเข้ามาได้อย่างเดียวปลาข้างนอกออกไปบ่ได้ครับผม เราต้องวางเทคนิคเฮ็ดออกสองชั้นครับ อืมตัวนี้ก็มีปลาดุกปลาหยังบ่าวน้องเอามาลงไว้หลายเติบอยู่ครับผม เดี๋ยวจะน้อยปลาใหญ่ปุ๊บจะได้ปล่อยให้พี่น้องได้เห็นครับเนาะวางทอสองทอปุ๊บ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 ตาม ที่เคยไอ้ว่าไว้แล้วครับพี่น้อง พอมีเวลาก็ได้จัดเลยครับผม เฮาก็เริ่มต้นครับผม อ่ามื้อนี้วันที่สิบสี่ตุลาคมแล้วครับเนาะ เป็นวันเกิดลูกชายนํครับผม เพราะว่าต้องเฮ็ดดี เพราะว่าช่วงนี้ผมมีเงินเก็บเลยพี่น้องเศรษฐกิจแบบนี้ ต้องทำให้ดีที่สุดครับผมเริ่ม ต่อยอด ให้หมุนเวียนครับผม คันแม่นเก็บเห็ดอยู่ภายในอยู่สวนขายเห็ดปวกนี่ก็สิได้หลายอยู่ครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวน้องก็สิได้มาเตรียมตัวทดสอบทดลอง อ่าเฮ็ดให้ปวกอยู่ ว่างวัชพืชโอ้ยว่างซากพืชซากอันนี้เนาะเนาะ เห็นบ่ครับผมปลูกต้นไม้ปลูกเขาต้นนี้เป็นเขาเขาไอ้นี่พี่น้อง เขาอ่า เป็นเขาไอ้ เขาเอื่นว่ามันคือเขามะลิแหละครับผมมันเป็นสีสีแดงๆอ่า คุณนายลืมผัวครับผม เป็นเม็ดสีแดงเป็นเขาทนแรงครับผมเพิ่นว่า เนาะเนาะ อืมพี่น้องครับผมก็ถ้ามาเบิ่งนะครับโอ้บักสองโตครับผมน่ารักน่ารักหิวข้าวแล้วบ่เฮ้ยหิวข้าวแล้วบ่เฮ้ยขาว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  แดงแดงแดง ก็เบิ่งแย่งกันไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะจะไหนก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นแรงกำลังใจครับผมพอบ่าวน้อง อ่าบ่ทิมเนาะครับผมนี่ก็เป็นเขาเพื่อนน้ำท่วมครับผมน้องนี่ เอาพันไว้เนาะพี่น้องเอาพันไว้ บ่าวน้องก็ ว่าสิเดินตาม หลักเศรษฐกิจพอเพียงทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้ขายเนาะครับเนาะ อืม เฮายางวนไปวนไปทั้งผีครับผม ก็เริ่มล้อมเริ่มยังนี่แหละครับ ขันแม่นไปทั้งพุ่นใดของกสิไทยพี่น้องได้เบิ้ง พูน มาแลนน้ำแล้วครับผมมาผ่านเริ่มใหญ่แล้วครับ ผมไปในสวนก็เริ่มสีรอบสวนแล้วครับผม เขาพี่น้องข้างๆก็งามเลยนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องกันเบ้าน้องลงปลานี่พี่น้องคิดว่าสิโอเคป่ะครับผม สิพ่อ มาตรฐานป่ะครับผม อ่าชมที่ปลูกไว้นี่ก็เริ่มสีแตกยอดแล้วครับผมนี่แตกออกมาหลายแล้วครับผมแตกหลายแล้วครับเห็นบ่พี่น้องนี่ ก็สิเป็นรวยเฮาอย่างดีครับผมกันงัวกันกล้วย ของงัวนี่ก็เฮ็ดได้แต่หลักครับผมมันบ่ทันมีเครื่องครับผมเครื่องมันบ่อำนวยความสะดวกครับพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปครับ อืม อ่านี่แหละครับผมหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็ บ่าวน้องก็สิได้ขายชะอมขายหยังไปหลายอย่างครับผมตะไคร้ ตะไคร้ เห็ด แน่เห็ดฟางแน่ครับผมก็ เห็ดไว้ครับผมเพราะว่า ปฏิบัติ ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่ามันมีสูตรในการเห็ดนะครับเนาะ น้ำก็เต็มแล้ว ขายปลามือละห้าโลสิบโล ก็คือบ่เนาะพี่น้องแนะนำแนะนำกันเข้ามานะครับผม ว่าบ่าวน้องสิลงปลาอย่างดีครับผม เอาเป็นการเป็นงานเลยครับผม โอ้ ไฟกระแจงว่าสิลงไฟโซลาร์เซลล์ทั้งกลางครับโอ้ลงปลาขันปลามันใหญ่เร็วๆครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องได้ตึงน้ำไว้แล้วครับผม น้ำบาดาลก็ เตรียมพร้อมเตรียมยังไว้เรียบร้อยแล้ว ปลานี่ครับแลนมาช่อนใช่ช่อนยังกินใส่เดือนใส่ยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะ อ่าบ่เน้นหัวอาหารครับผมเน้นว่าเป็นแบบธรรมชาติแต่ว่าขอความรู้จากพี่น้องนะครับว่า บ่าวน้องสิลงปลายังแต่ว่า บ่าวน้องอ่า พันธุ์ที่บ่าวน้องลงไว้เป็นปลานิ่นครับผม ปลานิ่นไอ ปลานิ่น ปลานิ่นปลาบ่เป็นปลานิ่นมันเลยครับผมเป็นปลานิ่นแปลงเพจเป็นปลานิ่นแบบออกลูกออกเต่าครับผมปลาเทโพก็ลงแล้วในร่องน้ำเหลือแต่เอาหาใหม่มาลงครับ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศครับผม ระบบน้ำก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่าบาดาล หกหุ่นนะครับเนาะโอ้ บาดาลหกนิ้วครับผม มาหาเบิ่งเขาให้น้องมาครับ นี่ครับผม มะพร้าวเต็มที่แล้วครับผมพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยบ่าวน้องนี่ถือตึงลงมาไว้ใส่งานภายในสวนเรียบร้อยแล้วครับผม ปิดท่อไว้อย่างดีครับผมบ่มีคนต้องการน้ำแล้วครับตอนนี้ กำนันนี่ยังบ่อยากได้เลยครับพี่น้อง พูนกำนันไหม กำนันยังบ่อยากได้เลยครับผมทางพูน เพราะว่าเขามันแรงดนแล้วบ่มีใครอยากได้นะครับเนาะ <laughs> บ่าวน้องก็ตึงกันมาตัว นี่ครับผมทออยู่ตรงนี้ครับนี่นี่ ทออยู่ตรงนี้ บ่าวน้องนี่ใส่ง่าไว้เรียบร้อยแล้วครับผม อ่า ให้ปลามันน้ำมันเสมอกันครับผม นี่ปลามันเตรียมโตเขาครับผม เขาไปปุ๊บออกบ่ได้ครับผมปลาธรรมชาติดักไว้เรียบร้อยนี่ครับผมนี่นี่นี่โท สนไว้อย่างดีครับ อ่ามันเป็นแผนการนะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวปลาธรรมชาติเข้าไปก็มีปลาธรรมชาติบึนเข้ามาหลายครับผม เป็นจะได้ครับพี่น้องสภาพบรรยากาศยามแลงครับผมสวนเกษตรพอเพียงบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าเออ เป็นจังไดบรรยากาศน้ำ มาแล้ว ตึงน้ำไว้ ใส่การโดยเฉพาะเลยครับผมเตรียมวางแผนไว้อย่างดีเลยครับผม ขาวขาวแดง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  มืออื่นก็ค่อยเบิ่งอ่า สินค้าที่เอ่อบ่าวน้องปลูกไว้นะครับเนาะ อ่ามันก็มีหลายอย่างครับผม นี่สาคู ครับผม เขาก็สอดแล้วครับเป็นว่า วางแผนไว้อย่างดีแทงน้ำนี่ต้องตั้งไว้สองอันเลยครับ เพราะว่าต้องหาของมาหมุนเวียนมาขายให้ได้ บ่สันอยู่บ่ได้ครับผมเพราะว่ายุค อ่าปากกัดตีนถีบเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับเนาะ พูนกิจเว้นก็ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วครับ เบิ่งปลาปลาเทโพบ้างนี่ ครับผมมือขวามือใส่อ่า น้องขาวครับผมขาวขาวแดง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 โอ้ยน่ารักครับผมป้าป้าป้า มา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  นะครับเนาะพี่น้องวางแผน อ่า เฮ็ด จนความฝันของเจ้าของก็เริ่ม อ่างอกเงย คือต่อยอดไปเรื่อยๆครับผมบ่มีบ่ได้ถิ่มครับผมบ่บ่น้องบ่ถิ่มครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม ตัดต้นโกแต่เอาเอาเอายางหน้าลงครับผมเพราะว่า ต้นโกตรงนี้มันงามเข่าแล้วมันสูงแห้งครับผมเอายางหน้าลงนี่ครับผมยางหน้า ยางหน้าหมดเลยครับผมสิบกว่าต้น พอลงได้ข้าวเดียวปุ๊บเห็ดปวกแตกซาเลย ยางหน้า ไอ้ไม่ ไม่ต้นตะโกอยู่มาตั้งเป็นสิบสิบปีผมมีเห็ดปวกให้เห็นครับผม <laughs> ขาแข็งครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกระคำแล้วนะครับพี่น้องพี่น้องเนาะเลี้ยงปลาแบบหมุนเวียนครับพี่น้อง มองพักกันอยู่นั่นครับผมเหลือแต่อ่า ลงหลอดไฟโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ของ สั่งมาไว้แล้วครับผมสี่ห้าหลอด ให้ปลามาได้กินแมลงนะครับเนาะพี่น้อง อ่า ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผมจะได้ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรด้วยครับพี่น้องเป็นแรงกำลังใจครับผมบ่าวน้องสิเฮ็ด อ่าอันใดที่มัน เฮ็ดได้ผลบ่าวน้องก็สิถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งจังเป็นพวกเห็ดปวก เหลือแต่อ่า เห็ดผึ่งหวานครับพี่น้องเห็ดผึ่งหวานเนาะครับเนาะเห็ดผึ่งหวาน อ่าก็ฟันบ่าวน้องนี่ก็ถือว่าเดินทางมา ไกลเพราะว่า เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาที่บ่าวน้องได้บอกพี่น้องได้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวน้องนี่เตรียม วางทอวางหยังเรียบร้อยเลยครับผมให้ปลามันตัวใหญ่ปุ๊บก็ ลงทอ ใส่ง่าไว้ครับผมให้ปลามันแล่น ทั่วภายในทอเลยครับผม อืม ไปครับพี่น้องจะได้กับสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้องเฮงๆเรื่อยๆครับ เสียเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบให้ดีที่สุดเลยครับพี่น้องสวนเกษตร บ่าวน้องครับผม เพราะว่าวังหันนี้ เลวไหล โอ้เลวไหลยอมรับว่าเลวไหลแห้งครับพี่น้องช่วงนี้ อืมล้อม กำลังเริ่มล้อมภายในบริเวณสวนไว้แล้วก็ติด หลอดไฟแล้วก็ติดอ่า อ่ากล่องอินฟราเรดไว้ครับผมหลายหม่องแล้วครับผม พอดีบางเทื่อยามเจ้าของบ่อยู่แล้วก็ เอ่อเบิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะครับเนาะ พอบ่าวน้องคันใดแข็งแรงเรา คือคัน คันใดได้เฮ็ดแล้วก็คือเฮ็ดเลยครับผม เพราะว่าปกติคันว่าเหลวไหลนี่สิบ่มีเงินลงทุนอิหยังพออย่างเลยครับ ถือว่าอ่า เฮาก็ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วครับเนาะลูกถามหาเงินหาทองแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินให้ลูกให้เต้าใส่บางเทื่อมื้อนั้นลูกว่ามีเงินซื้อขนมบ่ พอว่าโอ้ยตาย จกเบิ่งถุงผ้าบ่มีพอสิบบาทสักพี่น้องในเขาครับพี่น้อง นี่ น้ำก็เต็มแล้วครับผมอ่ะ อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้องกล้วยก็ มีพองมีพัน หลายแล้วอ่า มือเท่าขอยางเบิ่งว่าของมันเริ่มสิเต็มทุกหล่องแล้วครับผม ต้องให้มันหมุนเวียนครับ มองนี้พี่น้องจำได้บ่ อ่าที่บ่าวน้องลงเชื่อเห็ดผึ่งหวานเห็ดตับเต่าเห็ดตับควายครับผม นี่ครับผม นี่ ลงภายในโคนต้นกันเหลือแต่ตอนนี้ฝนตกอยู่บ่ต้องรดน้ำครับผม บ่ต้องรดน้ำถือว่าโอเคนะครับเนาะ อ่า ไปครับพี่น้องไป คำแล้วครับพี่น้อง มาหิวข้าวแล้วครับผม ไปไป อ่าอยู่ดีไม่แห้งฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงกำลังใจให้บ่าวน้องสู่ต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดมันขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวเบิ่งรอบก่อนครับผมเบิ่งรอบก่อน <laughs> หนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้วครับผม